อายุ ห้าสิบสี่ เดือน ทักษะเลือกลำดับแรกและลำดับสุดท้าย อุปกรณ์ บัตรภาพ สาม ชุด ชุดที่หนึ่ง เด็กยืนเข้าแถวตอนลึก ชุดที่สอง สัตว์กำลังเดินตามกันไปเป็นลำดับ ชุดที่สาม เด็กกำลังเดินตามกันไปเป็นลำดับ สอง รถอย่างน้อยสามคัน สีต่างกัน สาม ตุ๊กตาสัตว์อย่างน้อยสามตัว สี่ กระดาษกาว แนวทางปฏิบัติ หนึ่ง ผู้ฝึกชวนเด็กเล่นรถแข่งหรือตุ๊กตาสัตว์วิ่งแข่งกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สอนให้เด็กรู้จักจุดเริ่มต้นและเส้นชัย ผู้ฝึกพูดกับเด็กว่า
เราจะเริ่มจากจุดนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม
หนึ่งจุดสอง ค่อยๆเคลื่อนรถไปข้างหน้าทีละคันจนครบสองคัน โดยเรียงรถให้ต่อท้ายกันตามลำดับ หนึ่งจุดสาม ถามเด็กว่า คันไหนถึงเส้นชัยลำดับแรก และคันไหนถึงเส้นชัยลำดับสุดท้าย หนึ่งจุดสี่ ถ้าเด็กตอบไม่ได้ ผู้ฝึกบอกเด็กให้รู้จักลำดับแรก ลำดับสุดท้าย ฝึกจนกระทั่งเด็กตอบได้ด้วยตนเอง หนึ่งจุดห้า เมื่อเด็กทำได้แล้ว เพิ่มรถเป็นสามคัน
หยุด โอเค เยี่ยมมาก คันนี้สีแดง ถึงเส้นชัยเป็นลำดับแรก ต่อไปเป็นสีส้ม แล้วก็สีฟ้าเป็นคันสุดท้าย
สอง ผู้ฝึกนำรูปภาพทีละชุดมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับรูปภาพกับเด็ก ถามเด็กว่า คนไหนอยู่ลำดับแรก คนไหนอยู่ลำดับสุดท้าย ถ้าเด็กไม่ตอบหรือตอบผิดให้ถามซ้ำ พร้อมชี้ให้เด็กดู แล้วให้เด็กตอบอีกครั้ง ทำซ้ำจนเด็กตอบได้
สัตว์ตัวไหนไปถึงเป็นลำดับแรก สัตว์ตัวไหนไปถึงเป็นลำดับสุดท้าย
สาม ผู้ฝึกแนะนำพ่อแม่ ผู้ปกครอง ฝึกตามสถานการณ์จริง เพื่อให้เด็กรู้จักลำดับและการรอคอย เช่น การออกกำลังกาย วิ่งเปรี้ยว เข้าแถวซื้อของ เข้าคิวจ่ายเงิน เป็นต้น
ถ้าเป็นเกมที่สามารถวิ่งเล่นกันได้ ก็อย่างเช่นเกมวิ่งเปรี้ยว วิ่งผลัด ก็จะได้เรียนรู้ลำดับว่าอันไหนเป็นลำดับแรก อันไหนเป็นลำดับสุดท้าย ยากไปไหมครับ พอจะทำได้ไหม
ได้ค่ะ
ปกติเขาอยู่ที่บ้าน เขาช่วยทำอะไรบ้างครับ
เขาช่วยเก็บของค่ะ
งั้นก็สามารถที่จะรู้ลำดับได้ว่าเอาของอันไหนเข้าก่อน อันไหนเป็นลำดับแรก อันไหนเป็นลำดับสุดท้าย